รถกี่โมงนะ
รถ บ่าย 2มารับ เอ้ยไม่ใช่ 11 โมง รถ 11 โมง
ราคา
ราคาค่ารถ
บวกเรือปะ
รวมเรือค่ารถ200 3คนก็600แล้วก็ค่าเรือคนละ230 3คนก็690รวมเป็นทั้งหมด1,290
ไม่มี
ก็รวมหมดเลยนะ
แล้วก็กินเรียบร้อยครับผม รถออก 11 โมงนะนั่งรอไปก่อน โอเค
อิ่ม
ไปขึ้น
บัตรมาแล้ว แถวไหนเนี่ย อึส มา
เออ
อ้าว แอร์เย็น
ไปก็มาเนี่ย
แอร์เย็นเพลงเพราะ ขึ้นรถบัสเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงไปถึงท่าเรือดอนสัก เป็นไงคะตอนนี้ ดีง่วงนอนง่วง แดดร้อนนิดหน่อยแต่ว่าภาคใต้เนาะ ปะเดี๋ยวไปเจอกันที่ ท่าเรือดอนสัก
ถ่ายรูปเยอะหน่อยนะเว้ย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึงกันที่ท่าเรือเฟอร์รี่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวบ่าย 2เราขึ้นตอนนี้กี่โมงแล้วน้องเตย
ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งก็อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวตอนนี้ก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย บริเวณนี้เมื่อกี้เป็นไงคะปวดฉี่วิ่งไปทันไหม
เกือบขิด
เกือบขิด เกือบปิบนะอั้นมาเป็นชั่วโมงโอเคเดี๋ยวเรารอขึ้นเรืออีกครึ่งชั่วโมง เจอกัน
เรือแม่งเนี่ยเก็บ
กำลังไปขึ้นเรือแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ ต่อคิวอยู่ เรือ R10 R10 ฝรั่งเยอะ
นี่เสียดายนะไม่มีโฟร์โมนใช่ไหม
เขาบอกว่าฟูมูลเพิ่งหมดไปแล้วก็แบบว่าเขาพี่
ไม่
ที่รู้จักเขาบอกว่าเนี่ยมันแซ่บมาก <laughs> ที่หมดไป ตอนนี้นะคะพวกเราก็ขึ้นเรือกันมาแล้ว ตอนนี้ข้างนอกอากาศข้างนอกคือมีฝนตกนิดหน่อย ลมแรงนิดนึง ก็ คนก็เยอะพอสมควรนะไปพะงัน คนเยอะพอสมควรเลย ตอนนี้ก็เรานั่ง ชั้นแรกเนาะชั้นที่ต่อจากชั้นอะไรนะหนู ชั้นจอดรถอะ เราขึ้นมาชั้นแรกเราก็นั่งชั้นนี้เลย แต่ไม่รู้มันมีกี่ชั้นนะจำไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยว อีกชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้แหละ ไปถึงเกาะพะงันเนาะ ตอนนี้ก็หลับรอบหนึ่งขวดหนึ่งมาถือ2 ขวด น้ำเปล่า2 ขวด อันนี้อะไรคะหิวเหรอ มือสั่น
อ้าวแล้วมันอยู่ไหน
ใคร ไม่รู้อ่ะ ขึ้นไปข้างบนมั้ง ความหิวความหิว
ผู้ชำนาญในการโชว์มาว่า
ยังไง
วิวดีจริง
ทะเลเหรอ
ๆไม่ใช่
อากาศนี่ ไม่ค่อยดีฮะ ฝนตกตลอดเลยฮะ ฝรั่งเยอะมากๆ
เพลีย อยากอาบน้ำแล้วอ่ะ
เป็นลมไหมเนี่ย <laughs> เหี้ย
너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를
4 3 2 1 action ถึงไหนแล้วฮะ
ตกรถ ถึง เกาะพะงัน เดี๋ยวมีใครมารับ <coughs> เดี๋ยวมีเพื่อนพี่หลีมารับ
ตื่นเต้นไหม
ไปที่ที่พักเราวันนี้เราจะไปพักหาดริ้น 2 คืน
ตื่นเต้นไหมคะ
ตอนแรกตื่นเต้นตอนนี้แบบ
เหนื่อยระวังรถค่ะ
เหนื่อย โอเค
วันเสาร์ต้องไปเที่ยวไออีเดน บาร์ที่หาดยวน เดี๋ยวกูพาเที่ยว
มันก็โม้กูตลอดอ่ะ
อ่ะจริงอ่ะ
เหี้ย โอ้ย
เดี๋ยวกูพาเที่ยว อยากฝากบ้างเลยครับอันนี้ได้เลยครับ
อันนี้ผมก็ มาอยู่กับเพื่อนครับ สมัยแบบดึกดำบรรพ์ แต่เมื่อวานไม่อาบน้ำเลยโคตรเน่าเลย
ยังไง
เหม็นกีกิ๊บมากเลย
น่าเกลียด พี่หลีกีเธอแหละ
โอเค รีบไปก่อนไม่ไหวอยากอาบน้ำ
เมื่อกี้
บอกให้
น้องมีถุงยางแบบเคลือบแล้วว่าเบโซเคนอะไรมันอื่น5%ให้มันจะชาแบบหลักเล่น
อ่าอะไรงั้นพอไหว
พอไหว ไอ้โค้งเนี่ยกี้กูเคยมาโห
เออขึ้นยาก
น้องเคนเคยมานะเว้ยแต่ตอนอยู่ในท้องนี่อ่ะ
คือมันชันมากอ่ะยิ่งตรงไอ้ที่มันเป็นอะไรหนุมานปะเอ้ยเหมือนไซอิ๋วอะอะไรอะเนี่ยอันเนี้ยแหละมั้งใช่ไหม
อ่าข้างหน้าครับ
อ๋อเนี่ยชัน
วันนี้ผมจะนอนที่โคลอน อะไรสักอย่างนะครับ
อ่านไม่ทัน
หาไม่ทันบังกะโล
บังกะโล
คืนละ500นะครับ
แต่เซล
ถือว่าคนน้อยนะครับ ที่มันอยู่หาดยวนไง ไอ้บิ๊กบูไง ครับผม ได้ห้องพักแล้วนะครับ แต่ว่า ฝนตกกระหน่ำเลยฮะ ล่าสุดไปสวนผึ้งมาก็ตกหนัก มาลงใต้โคตรไกล แม่งก็ยังตกหนักเหมือนเดิม ประเทศไทย โอเค
หมูไก่แล้วก็เห็ด
ไม่ไป
เห็ดรู้ปะมัชรู
อันนั้นไลท์นะข้าวอ่ะ
ไร มี sticky rice ปะ
ซัมไลท์นะข้าวด้วยนะ
ไรไร
ต้อง right
ไร
ไร
พูดไทยไม่ได้อะพูดอังกฤษนะ
ได้ได้ครับแต่ว่ามันไม่พูดได้เท่าไหร่
ได้ เราอินเตอร์
ครับ พูดได้แต่ว่าไม่
เราอินเตอร์ แล้วอะไรอีกเอาข้าวกะเพรา ไม่มีทะเล
กินอะไรอ่ะ
กิน
เออทำไมมันไม่มีอาหารทะเล
ต้มข่าไก่ ไข่เจียวหมูสับหมูทอดกระเทียม คือเขาบอกว่าซีฟู้ดไม่มีเลยตอนเนี้ย อาหารค่อนข้างมีจำกัดนิดนึง อันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีแต่ว่าเราแบบกินประทังไปก่อน โหเปิดสปอตไลท์ให้เลย อันนี้กระเทียมนะคะ หมูกระเทียม ตอนนี้เราก็ถึงที่พัก แล้วนะคะชื่อว่าโครัลนะคะ เป็นบังกะโล อยู่ติดหาดเลย
ถามได้นะ
ที่พักก็ยังไม่ค่อยมีคนนะก็มี ฝรั่งสองคน นี่อ๋อฝนตก เรามากับฝนนะ ฝนตก ที่พักที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะราคา จองใน Agoda 400 แล้วก็มีแวต47 บาทเอ้ย74 บาท แต่ถ้าเกิดว่า walk in เข้ามาก็ราคาหน้าร้านก็น่าจะประมาณ500เดี๋ยวรอฝนหยุดตกเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไป ที่พักได้เนี่ยทางไปมันฝนตกเปียก ตอนนี้พี่หลีกำลังพี่เขากำลังแนะนำที่ถ่ายรูปสวยๆที่ดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ห้อง โอเค
คืนเท่าไหร่
500 ออกพักผ่อนก่อนแล้วกันไม่ไหว
470
ไม่ว่ากัน
อ๋อเหรอบ้ามันหันหน้ามา
ตอนนี้นะจ๊ะพวกเรา3 คนกำลังเดิน
แล้วออกขวาอยู่
ไปหาร้าน ในเกาะพะงันหาดริ้น อยากจะให้เห็นหนทางที่เรากำลังเดิน ก่อนหน้านี้มืดกว่านี้ เราเดินนะพวกเราคือ แก๊งอะไรซีวอล์ก มองไม่เห็นเลยมืดจนมองไม่เห็นเลยจริงๆ
แก๊ง Powerpuff Girl
เป็นไง
ดี
เท่าไหร่
คืนละพัน
อุ้ย500ก็พอแล้ว
อุ๊ย
โอ้โห
แรงนะแม่
ใช้คำว่าคืนนะบางคนเขาแบบเสร็จแล้วก็จบนะ
3 ชั่วโมงชั่วโมงเดียว
เออ
อุ๊ย
ฮะ
อย่างนี้คือ รุนแรง เดี๋ยว
บางคนเขาคิดเป็นรอบไง
ไปหาร้านจนกว่าจะเจอ นะคะ
นั่นเซเว่นนี่หว่า
มีความกระไปสะพายกระเป๋า มีร้านค้าใดๆ ยังหาร้านไม่เจอ
และแล้วก็ต้องผิดหวังครับ พอไม่มี full moon party <laughs> หาดริ้น
เราก็ปาร์ตี้เองเลยค่ะ
ก็ไม่มีเลยเลย ยอดเลยเงียบเหงามาก เตยมา โคตรเงียบเหงาเลย
อะไรอะ
เงียบเหงา
ไม่มีอะไรเลย
สด
ช้างขวดเล็ก80เอาช้าง2ขวดเนาะ3เออ เดี๋ยวเขาต้องเดินมาบอกว่าไม่ให้ถ่ายแน่เลย อย่ามาทำท่าปวดหัว ทำเป็นปวดหัว อุตส่าห์มาตั้งไกลแค่นี้มันไม่ได้นะคะทุกคน จะกลับเลยเหรอพี่หลีบอกว่ามันเดินไกล ไกลปะ
ใช่สิมันไม่มีผู้หญิงแบบมาแก้ผ้าเปลือยๆให้
เออแต่เราคือไง คือได้ไง
มึงกับพวกมึงกับเครื่องติดเลยไงฮะ
คือแบบไปยัง
อันนี้คือรีบจองเลย
ไปแล้วเหรอเฮ้ยเธอเขาไปแล้ว
ฉันบอกแล้วว่าโปรดมานั่งที่โต๊ะฉัน
เขาไปแล้ว